สวัสดีครับนักชอีฟุตบอลโมบายทุกคนทุกท่านนะครับพวกผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาล่าบาสโตนี่กับดิมาร์โก้นั่นเองนะครับ ไอ ดี แรกกับ ไอ ดี ที่สองต้องการแค่บาสโตนี่นะครับแต่ ไอ ดี สุดท้ายต้องการดิมาร์โก้กับบาสโตนี่นี่ ไอ ดี แรกต้องการแค่บาสโตนี่คือจบเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าผมใช้ บาสโตนี่ร่างทีมชาติอยู่ยังไม่มีร่างอินเตอร์มิลานเลยนั่นเองครับเป็นเซนเตอร์ที่ฟอร์มดูครับ unwavering แล้วก็ injury resistant เป็น high เลยนั่นเองครับผมอยากได้มากและก็เป็นตัวที่เล่นง่ายมากเลยนะครับมีหก skill นั่นเองนะครับเอ ไปเพิ่มเติม skill ให้เขานิดหน่อยโอ้โหโคตรสุดครับบาโตนี่เป็นตัวหลักของผมเลยนั่นเองนะครับ มาครับ ไอ ดี แรก ไอ ดี แรกขอบาโตนี่คือจบเลย มาครับ เบอร์เก้าสิบห้านะครับบาโตนี่เก้าสิบห้านะโอ้โหเบอร์เบอร์โคตรเยอะ <laughs> เบอร์โคตรเยอะ ขอลีกอิตาลีโอ้โหถ้ามาแบบนี้ก็จบนะครับเพราะว่ามันจะไปบาเยิร์นมิวนิกนะครับเพราะว่ามัน มันจะไม่มีลีกนะถ้าสมมติว่ามันไปบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับเบอร์ห้าใครวะ โอ้ปาวามาอีกแล้วจาน ปาวามันชอบจะเป็น ผูกพี่น้องกับผมเลยนะ มาทุกแพ็คจริงๆนะครับปาวาเนี่ย <laughs> โอ้โห ลูกพุเทพอะลูกโปรไฟล์ ถืออะไรถือพัดใช่ไหมมันถืออะไรถือพัดเออ โคตรสด มาครับขอบัตตัวนี้ ตัวเดียวไอดีนี้จบ มา cancel สามทีไปครับ ครั้งที่สองไอดีแรกขอบาตัวนี้เบอร์เก้าสิบห้าคือจบ อันดับแรกต้องลุ้นให้ไปตรงที่ลีกอิตาลีก่อนนั่นเองนะครับนี่เอ้ไงลีกอิตาลีครับบอกเลยสูตร <laughs> มาครับขอเบอร์เก้าสิบห้าครับ นี่โอ้ยเหมือนสั่งได้ เหมือนสั่งได้ดังใจนะพี่โคนี่ สุดจัดแพ็คนี้เปิดไม่เปิดไม่จำกัดนะแต่ผมได้ตัวที่สองนะ <laughs> อะไรวะถืออะไรถือพัด พัดใหญ่เหมือน เหมือนอะไรนะเหมือน ขี้ปลาเออ เอ๊บัตตูนี่มาเร็วว่ะไอดีนี้ไม่เปลืองแค่สองร้อยทองอะน้องๆ <laughs> เอ๊โอ้โคตรชอบนะครับบัตตูนี่เป็นเซนเตอร์ที่ผมเล่นง่ายมากๆเลยนั่นเองครับ อันนี้ตันเก้าสิบแปดนะแต่ ค่าพลังข้างในก็สูงเหมือนกันนั่นเองนะครับโอเคครับไอดีนี้ ได้มาตัวนี้สมใจอยากแล้วไปไปต่อ ไอ ดี ที่สองนั่นเองครับโอเคครับไปไปกันเลย มาดู ไอ ดี ที่สองนะครับต้องการตัวเดียวเหมือนกันนะครับก็คือบาสตัวนี้นั่นเองครับผมจะเล่นหลักๆแค่สอง ไอ ดี นี้นะนี่หลักๆก็คือ ไอ ดี นี้ แต่ ไอ ดี ที่ผมเล่นจริงๆก็คือ ไอ ดี แรกนั่นเองนะครับเออต้องการแค่บาสตัวนี้ครับ ขอ ร้อยทองมา มาครับ ไปครั้งแรกไม่ต้องพูดเยอะ ร้อยทองจะได้ใคร มาครับ ไอ ดี ที่สองครับ อันนี้เป็น ไอ ดี รองผมนะ มา มาเถอะขอไปอิตาลีครับ นี่ นี่ อิตาลีเปล่า โอ้โห แบบนี้ก็จบนะครับ ไปบาเยิร์นครับ <laughs> ไม่มีลีกก็คือไปบาเยิร์นนะครับ ใครเนี่ย โอ้โห เบอร์สิบแบบนี้ซาเน่ครับ เป็นตัวที่ผมไม่อยากได้นะ ฟอร์มโคตรเหี้ยนะครับ ไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> โอ้โห ฟอร์มเป็น เป็น inconsistent ใช่ไหมเออ โคตรต่ำนะครับ แล้วก็ injury resistance เป็น low อีกต่างหากครับ มีโอกาสหัวตกบ่อย แล้วก็ถือดาบมาแบบนี้ด้วยนั่นเองครับ โอ้โห โคตรเท่ รูปโปรไฟล์ก็เท่อยู่นะ แต่มันจะหัวตกทุก ทุกแมตช์ไม่ได้นะ ผมมีร่างก่อนๆอยู่นะ โอ้โห เล่นไม่ได้เลยจริงๆนะครับ แต่ค่าพลังมันเห็นไหมครับ ฟอร์มเป็น inconsistent นะครับ แล้วก็ความต้านทานอาการบาดเจ็บเป็น low โอ้โห ไม่อยากได้เลย ไปครับครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองมาครับ ครั้งที่สอง cancel สามที เหมือนเดิม <laughs> เปิดมันได้ มา ซาเน่เป็นตัวที่ผมไม่อยากได้ แต่มันมานะครับ ตันเก้าเก้าก็จริง แม่หัวตกทุกแมตช์ก็ไม่เอา นี่ นี่ไง อิตาลีมาแล้วจ้า ลุ้นเลยจ้า ลุ้นเลยจ้า ขายเก้าสิบห้าหรือเปล่า โอ้โห เบอร์ห้า มีเลขห้าอยู่ไม่มีเลขเก้านะ <laughs> โอ้หน้าการ์ตูน หน้าการ์ตูนว่ะ ใครวะ ไม่รู้จัก โอ้ ถือพัดฟ้าเลย ฟาเตซี่นะครับ ฟาเตซี่ ไม่รู้ ไม่รู้จักเลย ไอ้ตัวนี้ไม่รู้จักนะครับ เป็นตัวที่อยู่สุดท้ายของแพ็คนี้นะ เออ เล่นได้หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ skill ก็ไม่สวยด้วย เออ มึงมาทำไมวะ <laughs> มา บาโตนี่ครับ ครั้งที่สาม ของบาโตนี่เห็นไหม ถือพัดสีน้ำเงินนะ เห็นไหม พี่โค มาครับ ไม่อยากเปลืองทองเยอะ เอาทองไปเปิดแพ็คอื่นดีกว่า อย่าให้เหมาเถอะ มาครับ ขอไปลีกอิตาลีนั่นเองนะครับ มา มาเถอะพี่โค มาเถอะพี่โค นี่ อิตาลีครับ ห้าดาวครับ เก้าสิบห้าครับ เมื่อกี้มาแค่เลขห้านะ <laughs> เลขเก้าต้องมาครับ นี่ โอ้ เหมือนสั่งได้ว่ะ <laughs> โอ้ เหมือนสั่งได้ เมื่อกี้มา เมื่อกี้เลขห้า อันนี้เติมเลขเก้าให้แล้วนะจ๊ะ โอ้ มีพัดด้วย โอ้ โคตรเท บาโตนี่ครับ เป็นเซตเตอร์ที่ผมโคตรชอบเลยนะ เอ็กต้าฟอนแมน แต่ค่าพลังเกมรับโคตรสุดนั่นเองนะครับ ตันคที่เก้าสิบแปด ไอ้นี้ก็ไม่เกลือครับ แค่สามร้อยทอง โอ้โห โคตรสุด ใครจะมือทองขนาดนั้นวะ <laughs> โอ้โห ใครจะมือทองเหมือนผมเนี่ย มาครับ ไอ ดี ที่สองไม่เกลือ ต่อไป ไปต่อ ไอ ดี ที่สามนะครับ ไอ ดี ที่สามต้องการบาโตนี่กับดิมาโคนเอ็นครับ โอเคนะครับ ไป ไปกันเลย มาครับ ไอ ดี ที่สามนะครับ อันนี้ผมเปิดอยู่ในโทรศัพท์ Android นะ ระบบ Android นั่นเองครับ ต้องการดิมาโคกับบาสโตนี่นั่นเองนะครับ นี่มันจะช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น Oppo สองพันยี่สิบ นะโคตรช้าเลย แรมก็ยังน้อย นี่ครับ มันจะแหลก ถ้าใครแหลกแบบนี้นะครับ ก็ไปเคลียร์ cache ก่อนนะครับ ไปเคลียร์ไฟล์ขยะก่อนนะครับ แต่ก็แหลกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมอัดหน้าจอ มาครับ ครั้งแรก ครั้งแรกขอบาสโตนี่เลย นี่ค้าง มันจะค้างไปไหนวะ <laughs> โอ้โห มา นี่มันจะกระตุกนิดนึงครับ ขอ ขอลีกก่อน โอ้โห ไม่มีลีกว่ะ แบบนี้ก็ไปบาเยิร์นนี่ครับ แบบนี้ก็ไปบาเยิร์นนี่ครับ ใครครับ โอ้โห ไอหัวฟูอีกแล้ว หัวฟูทำไมวะ ไม่ต้องการวะ กูโคตรไม่ชอบเลย ค่าพลังมึงสวยอยู่นะ แต่มึงจะถือดาบแบบนี้ก็สวยอยู่นะ แต่มึงจะหัวตกทุกทุกแมตช์ไปได้นะ <laughs> โอ้โห ถือดาบโคตรเท่ มัน เวลามันวิ่งในสนามมันถือดาบหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคนะครับ ตัวแรกก็ เออ เหมือนเดิมมา เหมือนไอดีที่สองเลยว่ะ มาครับ ดิบาโค ดิบาโคกับบัตโตนี่ครับ สอง สองตัวนี้มาคือจบเลย ไม่ต้องการตัวอื่นนะครับ มาครับ ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองนะครับ มาครั้งที่สองลูกนี้ ลูกนี้ ครั้งนี้ ไม่ใช่ลูกนี้ ครั้งนี้ครับ ขอไปลีกอิตาลีนะครับ โอ้ ชิบหายวะ ไม่มีลีกอีกแล้ว ก็ ก็ไปบาเยิร์นนั่นเองครับ <laughs> เบอร์ห้าใครวะ ไลเมอร์หรือเปล่าเบอร์ห้าเนี่ย เออ ไลเมอร์นะครับ อันนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับ ตันซิก้าสิบหกก็จริง แต่ค่าพลังข้างใน โอ้โห โคตรสุด เล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วยนะครับ skill ก็สวยด้วยนะ ไอ้ไลเมอร์เนี่ย น่าจะเป็นสไตล์อะไรนะ box to box หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไปครับ ถือพัดอย่างเท่ครับ พัดสีแดง <laughs> มา เปิดต้องแพ็คไปเลยครับ ขอดีบาโคกับบัตตูนี่ครับ จะสั่งได้หรือเปล่า ห้ามเหมาก็พอ ทองเก็บไว้ เก็บไว้ซื้ออย่างอื่นดีกว่านะครับ มา นี่ เออ แบบนี้หน่อยพี่โค ทองไปเปิดแพ็คอื่นดีกว่านะครับ เบอร์สามสิบสองใครวะ ดิบาโคหรือเปล่าเนี่ย นี่ ดิบาโคนะครับ ถ้าใครไม่ชอบสไตล์ อ่า full back finisher ก็ไม่ต้องมาเปิดก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเอาเขาไปเล่นปีกนะ <laughs> นี่ดิบาโคนะครับ แล้วผมจะอัพเขาไปเล่นปีกนะครับ ผมไม่ชอบแบ็กสไตล์ full back finisher อยู่แล้วนะครับ นี่ เวลามันหบมันหบหลุดตำแหน่งนะครับ เวลาเกมรับมันโคตรรั่วนะครับ ถ้า ถ้าเวลามันขึ้นไปนะ แบ็กมาโอเคครับ ครั้งที่สี่ครับ ครั้งที่สี่ของปาโตนี่ครับ มา ครั้งที่สี่ของปาโตนี่ อิตาลีครับ นี่ มา เก้าห้า มาครับ เก้าห้า มา คือจบครับ เก้าห้า คือจบครับ เก้าห้า โซล่าเซลล์มาครับ เอ๊เก้าห้า โซล่าเซลล์ เก้าห้า เต็มถัง นี่ โอ้โห สี่ร้อยทองได้ทั้งดิมาโค แล้วก็บาสโตนี่ครับ อะไรจะมือทองขนาดนั้น อะไรวะโอ้โห สุดจัดประหลัดบอก บอกเลยว่าผมเปิดมาผมใช้แน่นอนครับผมได้ใช้แน่นอนผมเลยเปิดนั่นเองนะครับ เพราะว่าร่างทีมชาติมันใกล้จะหมดสัญญาแล้วนั่นเองครับ นี่ สุดๆสุดๆไม่ได้งงนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆได้ตัวไหนกันบ้างก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าคลิปนี้ถูกใจและคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นไปด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ